มะยายัง รูปนี้จะอยู่ในบทบาลีเลยนะครับ ศัพท์เดิมเป็น เม บวกอยัง แยกพยัญชนะมะนะครับ คือมอม้านะครับ ออกจากสระเอนะครับ แยกก็ มะ มอม้าจุดนะครับ เอ บวกกับอยัง โดยสูตรปุพพมโททิตมัสสรัง สเรนะวิโยชเย เพราะสระหลังแปลง เอ เป็นยะ หรืออาเทศนั่นเองครับ เอ เป็นยะนะครับ ก็เป็นมอม้า จุด เอ กลายเป็นยะนะครับ บวกกับอยัง ยะเมดันตัสสาเดโส สูตรยะเมดันตัสสาเดโส มะจุดข้างล่างกับยะจุดข้างล่าง บวกกับอะ บวกกับยังประมาณนี้นะครับ พยัญชนะก็คือตัวยะหรือยอยักษ์เนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลัง ทีฆะอะเป็นอาด้วยสูตรดีฆังนะครับ นำพยัญชนะยอยักษ์นะครับ มาประกอบกับสระอา ก็เป็นมยายัง จุดตรงมอม้าด้วยนะครับ มยายัง เนี่ย อย่างนี้นะครับ ด้วยสูตรนเยปรังยุตเต